เมื่อแฟนขอลดสถานะเป็นเพื่อน ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ให้คุณรับฟังและเข้าใจเหตุผลที่เขาขอลดสถานะนะคะ ให้คุณเปิดใจ อย่าโต้แย้งในทันทีค่ะ การเข้าใจเหตุผลนะคะ จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ให้พูดคุยด้วยความรู้สึกจริงใจ พูดคุยถึงความรู้สึกของคุณ พูดคุยถึงความรู้สึกของเขานะคะ อย่ากลัวที่จะพูดถึงความรู้สึกของคุณออกไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ การเคารพการตัดสินใจของแฟนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ หากเขาต้องการลดสถานะนะคะ คุณควรเคารพความต้องการของเขาค่ะ ข้อ 4 ค่ะ การดูแลสุขภาพจิตตนเองเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ให้คุณใช้เวลาในการดูแลตนเองนะคะ ทำกิจกรรมที่คุณชอบ ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักและรักคุณค่ะ ข้อ 5 ค่ะ หากคุณรู้สึกว่าสถานการณ์นี้นะคะ ยากที่จะรับมือ ให้คุณปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสัมพันธ์ หรือนักจิตวิทยาก็ได้ค่ะ ข้อ 6 ข้อสุดท้ายค่ะ ให้คุณยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ค่ะ